สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ยายจ่อยก็จะไปเที่ยวนะคะพี่น้องมาเตรียมตัวไปเที่ยวกันดีกว่า แต่งตัวไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวนะ ผ้าพันคอ ก่อนเลยนะ ชุบ นี่เตรียมพร้อม หมวกนะคะหมวก โซ่นะ วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ก็เลยนี่ แจ็คเก็ตตัวโปรดนะ ชึบ ใส่ลงไป นะ ชึบ เที่ยวไปเที่ยววันนี้นะคะ ก็ พักผ่อนค่ะ ง่ายๆสไตล์ยายจ่อยนะ ชึบ โอเค จบ เรียบร้อยนะสำหรับการแต่งตัว เรียบง่ายสไตล์ยายจ่อย โอ้ยรองเท้าคู่ใจ นะ ปึ๊บ นี่ แทนแทนไม่ต้องอะไรมาก แล้วมีอะไรอีกนี่ โทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องกระเป๋าเป้ นะ ใส่ไปนะ และอย่าลืม หน้ากากอนามัยนะ แม็ก ใส่กระเป๋าไปด้วยโอเค วันนี้มีงบประมาณเท่าไหร่ ไปตามไปเที่ยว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 พี่น้อง ช้อปปิ้ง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 นะ อาศัยเปย์ อุ๊ย แต่ยายจ่อยก็ ช้อปปิ้งไม่หมดหรอก จบ เรียบร้อยนะ นี่นะ ไป อุ้ย เป็นไง พร้อมแล้ว พร้อมแล้วไปยังอ่ะ ตามกันไปเลย นี่ พอเรามาถึงตรงนี้ก็ต้องซื้อตั๋ว กดไปเลย ฮักถักด้วย ราคา4 ฟรัง ราคา4 ฟรัง ตรงนี้เป็นที่หยอด อ๋อราคา6 ฟรังดิ อ๋อพูดผิดพูดถูก หยอดเหรียญ ชึบ นี่ และแล้วตั๋ว มันก็จะไหลลงมาตรงนี้เราก็หยิบตั๋ว ได้มาแล้วแทนแทนแทน ตั๋ว1 วันนะคะ1 วันสำหรับการท่องเที่ยวของเราเนาะ โอเคค่ะพี่น้องคะ เราเตรียมตัวออกเดินทางกันเนาะ นี่นะคะแล้วก็เป็นห้างอีกหนึ่งห้างนะคะคือห้าง Lessy Park นะคะเนาะ เป็นที่ที่ยายจอยชอบไปเป็นประจำเนาะตรงนี้ก็คือด้านนอกนะคะ เนาะมันก็เป็นอะไรที่แบบนะส่วนนี้ก็เป็นด้านในเนาะข้างในเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะถ่ายไม่ค่อยได้นะคะยายจอยไม่ค่อยกล้าถ่ายเนาะ จะเป็นด้านในห้างนะคะเนาะก็มีร้านค้าอะไรมากมายเนาะซึ่งยายจอยขออนุญาตนะคะไม่ได้ถ่ายเนาะเวลาเดินนะคะแต่เดี๋ยวยายจอยจะถ่ายตอนที่ยายจอยช้อปปิ้งมาแล้วนะ
น่ารักจัง Very cool นะ สำหรับของแต่งสวนใช่ไหม เนี่ย สำหรับของแต่งสวนนะพี่น้อง สวยอะน่ารักนะ ข้างบน มีแกะและแกะน้อยน่ารักนะ เขาเรียกอะไรแรคคูใช่ไหมตัวนี้ ตัวแรคคูเอ้ยอันนี้กอดกันน่ารักเชียว เอ้ยเธอ นกฮูกอู้ฮู อู้ฮูของเรานะก็สวยน่ารัก พี่ผึ้งน้อยพี่ผึ้งน้อยนะคะเนาะ นี่เลย กับการเที่ยวหนึ่งวันของยายจอย
พี่น้องคะ หลังจากยายจอยไปช้อปปิ้งมาแล้วมารีวิวนะรีวิว ของที่ยายจอยไปช้อปปิ้งมาได้อะไรมาบ้างเอ่ยแน่นอนนะคะยายจอยก็ไปเอเชียช็อปใช่ไหม เอเชียช็อปเนาะยายจอยก็ได้อะไรมานะคะแต่แทน เอเชียช็อป ก็ได้มาสองอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร เดี๋ยวนะ เขาเรียกว่าดอกอะไรอบแห้งดอกอัญชันนะดอกอัญชันอบแห้งนะ ยายจอยยังไม่รู้หรอกว่ายายจอยจะเอามาทำอะไรมันมีคุณประโยชน์อะไรบ้างนะพี่น้องใครมีความรู้เนาะช่วยบอกยายจอยหน่อยหรือยายจอยจะเอามาทำน้ำอัญชันหมักผมแก้หัวหงอกดีอะคันหัวอะไรประมาณนี้หรือจะทำชาดีหรือจะทำอะไรยังไม่ทราบนะคะซื้อมาก่อนแล้วก็นี่ ขนมไข่หงส์นะคะไข่หงส์2ลูกนะ <laughs> ยายจอยแล้วขนมไข่หงส์2ลูกเอเชียช็อปนะไปเอเชียช็อปได้มาเท่านี้แล้วก็มีอีกที่หนึ่ง เลสซี่พาร์คใช่ไหมห้างสุดท้ายได้อะไรมานะน้องไม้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  มาโชว์ตัวหน่อยนะแม่โอ้โหหัวทิ่มหัวตำหมดเลย อุ้ยนะโอ้โหโอ้แม่เจ้า อันนี้ต้องค่อยๆมากเลยอ่ะ อุ้ยแทนแทน มาแล้วหนึ่ง นี่เลยแคคตัสนะคะไม่รู้สายพันธุ์อะไรแต่เห็นแปลกดีนะสวย ชอบเอามานะคะต้นนี้12เหรียญนะหนึ่งต้นนะ มาแล้วอีก โอ้โห โอ้โห นะ โอ้ไม่น้อยไม่น้อย อุ้ยอุ้ยเนาะ สะดุ้งเลยอะถึงกับสะดุ้งเลยนะ อันนี้นะ อันนี้ก็แคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งเช่นกันนะคะกำแพงเมืองจีนใช่ไหม อันนี้ น่าจะใช่นะ ชอบอีกเหมือนกันนะ อันนี้ล่ะ โอ้ นี่ อันนี้นะคะ เขาเก้งเขากวาง ไม่รู้ สวยดีนะคะ ชอบนะ ก็คือได้น้องน้อยมา3ต้นนะคะ3ต้นเนาะ นี่เลซี่พาร์คนะคะ เนาะ นี่เลย กับ การช้อปปิ้งของยายจอยนะ ได้น้องน้อยมา3ต้นมาดูพี่ใหญ่ เอ้ย มาดูกัน มาดูกันนะคะ ต้นนี้เนาะ ก็ ชีวิตยายจอยนี่แหละ เป็นอะไรที่ป้าเขาเสียวสยองมากนะกับการช้อปปิ้งของยายจอยเนี่ยที่มันเป็นมาก อ้าวเขาก็โอ้โหรูดแบบนะฉีกเลยแล้วกันแต่นั่น มีตรงนี้ชิ้นเดียวนี่ นะคะ เน่เป็นไงเป็นไง นะ นี่เลย นี่คือเขาเรียกอะไร ถ้ายายจ่อยตามภาษายายจ่อยก็นางกวักเลยอะนะคะ ต้นนางกวักนะเนาะ นางกวักนางกวักนะ สวยและต้นนี้ก็ชอบอีกแล้วนะ ต้นไม้มาอีกแล้วนะครับท่านนะ <laughs> นะพี่น้องความสุขของยายจ่อยอยู่กับต้นไม้จริงๆนะคะ นี่ก็คือไปช้อปปิ้งมาวันนี้นะคะ ดูก่อนดูก่อนว่าจ่ายไปเท่าไหร่ป้าให้ไป140ใช่ไหม140นะยายจ่อยจ่ายไปเดี๋ยวนะ140ยายจ่อยเหลือเงินอยู่50 70 80นะคะ140เหลือ80ใช้ไปเท่าไหร่นะ140เหลือ80ใช้ไป เดี๋ยวนะ ใช้ไป60ไหมนะ140 140ใช่ใช้ไป60นะคิดนานไปหน่อยโอเคเนาะใช้ไป60บาทนะวันนี้ยายจ่อยสำหรับการช้อปปิ้งของยายจ่อยเนาะนี่เลยก็เป็นอะไรที่ happy นะคะ happy เนาะที่แน่ๆนะชิมก่อน นะคะรีวิวขนมอ๋อนี่เลย ก็ไม่ต้องอะไรมากนี่นะคะขนมไข่หงส์ อร่อย ลูกละ2 บาท 50นะ2 บาท 50 2 เหรียญ 50ก็ประมาณ60 70 บาทต่อหนึ่งลูกนะ70 บาทราคานะ โอเคเนาะสำหรับ คลิปนี้นะคะพี่น้องขาเนาะกับช้อปปิ้ง1วันไปเที่ยว1วันสำหรับยายจ่อยเนาะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องเดี๋ยวกินขนมต่อนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย